นี่ลาบแดงจึ่งครึ่งพี่น้องจ๋า อันนี้ แจ่วขม
นั่นผัก
ผักพี่น้อง ผักจะผัก ผักกาดขาวใบบักตูมจ้าพี่น้องจ๋า ผักแตง นั่นเด้อจ้ากินข้าว คุยง่ายๆ จำเบะลงไป แจ่วขม พุ่นนะบักพริก <laughs> บักพริกคำหน่วยพี่น้องเอ้ย แต่งตัวว่าใครสิ่งบันไดมือนี่พี่น้อง
มันห่อนดิ
มันห่อนหลาย
มันโควิด
โควิดเลยอึดอัดว่าสันว่า
ต้องผู้สาวบ่มีเออยังโต
อืม พี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
แฟนบ่มีผู้สาวก็บ่มีเลยบ่อยากยังโตเลย อยู่ผู้เดียว โสด
แขวยังยำดีอยู่บ่
มันออก มันออก
ของข่อยแตกแม่แขวโคก
มาแต่นอกพุ่นมาทำสองเดือน สามสิบสองเดือนเหลือสามสิบเดือน
ของข่อยฮอดบ่พอสามสิบ จำเบะลงไป คุย เบ้ยทำเขาพี่น้องเอ้ย คุณ <laughs> พี่น้องจ้ามาเด้อจ้า โอ้ยไล่เจ้าของมันเนี่ย หลายคัก ฝูงบินตำเขาว่า มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกัน แซ่บๆพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิงมาติดตาม ให้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มาพี่น้องมา กินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วขมเนี่ย เปะลงไปคุณน้ำเอ้ย ตำเขา อุดมสมบูรณ์คักพี่น้องเอ้ย กับลาบ พี่น้องบ่มีแต่ต้มแซ่บ พี่น้องจ้า ต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดล่ะพี่น้องมากินข้าวนำ อยู่ผู้เดียวย่านโควิดว่าซั่น ย่านโควิดมาหลอกก็เลยมา ก็เลยมากินข้าว นำน้องเพิ่นอยู่อำเภอสว่างพี่น้องจ้า จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักเกินเด้อพี่น้อง กินข้าวกันหิวข้าว ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า